ครับ สวัสดีครับผม อ่าครับก็สวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านด้วยนะครับก็ อ่าวันนี้ก็มาพบกับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับผมท่านผู้ชมก็อ่า ไม่ได้อ่า มาดูไซไม่ได้มาหาปลานะครับท่านผู้ชมก็พบกับบรรยากาศอ่าหมายสวยๆนะครับท่านผู้ชมหมายที่ว่าผมใส่รอบดักปลาก็คือหมายต้นตาลนะครับก็คลิปนี้ก็คือจะมาอวยพรปีใหม่นะครับอวยพรปีใหม่อ่าท่านผู้ชมและก็ เอฟ ซี นะครับที่ติดตามช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับทั้ง เอฟ ซี ใหม่และก็ เอฟ ซี เก่านะครับก็ขอให้ อ่าสุขภาพ แข็งแรงนะครับผมท่านผู้ชมก็คือสุขภาพนี้ก็คือสำคัญนะครับ ท่านผู้ชมถ้าว่า อ่าสุขภาพ อ่ากายเราไม่แข็งแรงก็จะทำอะไรมันก็ไม่สำเร็จนะครับก็คือขอให้สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะครับตลอดไปนะครับก็คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับก็ อ่าคิดจะทำอ่าไม่ว่างงานอะไรนะครับก็ขอให้เจริญก้าวหน้านะครับประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ขอให้มีเงินใช้ตลอด อ่าตลอดไปนะครับหรือว่า อ่าไม่ ไม่ขัดสนนะครับท่านผู้ชมก็ ไม่ก็คือ ไม่เจ็บไม่ไข้นะครับก็อ่าการมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนี่ก็คือถ้าเราสุขภาพ กายสุขภาพใจแข็งแรงก็ไม่ว่าจะทำสิ่งใดทำงานอะไรมันก็สำเร็จ ได้ไปด้วยดี นะครับก็ ขอให้ท่านผู้ชมและก็ อ่า ที่ติดตามนะครับที่ติดตามรับชมช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมขอให้อ่า ปีใหม่นี้นะครับขอให้ปีใหม่นี้อ่าไม่มีโรคนะครับไม่มีโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็อ่า อยาก ได้อะไรก็ขอให้สมปรารถนานะครับไม่ อ่าโชคดีไม่มีหนี้นะครับก็ การเป็นหนี้นี้สำคัญที่สุดนะครับท่านผู้ชมก็ขอให้โชคดีไม่มีหนี้ก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมก็อ่าถ้าไม่มีหนี้เราก็ ทำงานอ่าเวลาได้ตังมาก็ได้เก็บได้จ่ายใช้คล่องมือนะครับก็ขอให้รวยรวยเฮงเฮงนะนะครับก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับท่านผู้ชมก็อยากให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกๆท่านก็มาอวยพรปีใหม่นะครับปีใหม่อ่าสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับหรือว่า สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมท่านผู้ชม ก็ถ้าว่าผมพูดผิดหรือว่า ไปยังไงนะครับท่านผู้ชมล่วงเกินท่านผู้ชมยังไงหรือว่าท่านผู้ชมไม่พอใจอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็สำหรับปีใหม่นี้ก็ขอให้ ทุกๆคนประสบแต่ สิ่งดีๆงามนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ร่างกายสุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะครับมีเงินมีทองใช้ตลอดทั้งปีรวยๆเฮงๆนะครับก็วันนี้ก็อ่ะลากันก่อนครับผมก็เข้ามาทักทายคอมเมนต์กันอ่าสามารถเข้ามา ทักทายและก็อะไร สอบถามจะด่าจะว่าจะติชมยังไงก็ได้นะครับท่านท่านผู้ชมในใต้คอมเมนต์ช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับ ก็วันนี้ก็สวัสดีปีใหม่นะครับผมท่านผู้ชมสวัสดีอีกรอบครับผมลากันก่อนครับบ๊ายบายครับผมสุดยอดเลยครับพี่ลาม ไม่หมานนะครับท่านผู้ชมวันนี้รวยรวยเฮงเฮงสุขภาพพลานามัยแข็งแรง สมบูรณ์นะครับรวยรวยมีเงินทองใช้ตลอดทั้งปีนะครับท่านผู้ชมโชคดีไม่มีหนี้ลากันก่อนครับผมบ๊ายบายครับ